โอ
โอ้โห้
ยโดนโอ้ย
ร่วงครับลูกนี้ครับหมัดขวาครับ
หล่นเลยครับ เดี๋ยวดูครับร่างกายทีต่อทีครับดึงหลบแม่
ว่าที่กลางนิ้วนะครับโอ้โหฮุกซ้ายสวยครับ เดชฤทธิ์ แข้งขวามาโอ้เกี่ยวไว้แล้วคืนทันทีครับ
ไว้ครับ แสบสังเวียนนี่อ้าวนี่อย่างนี้เจ็บครับ ขณะที่ฮิวโก้นี่ครับต่อยหมัดอย่างนี้ก็น่ากลัวครับอ้าวครับเริ่มจะถี่ขึ้นแล้วเริ่มถี่ขึ้นแล้ว
แม่เจอหมัดซ้ายเดชฤทธิ์เมื่อสักครู่ครับเจอหมัดซ้ายนี่มีเอียงเหมือนกัน
และ
แม่แต่ว่าตอนนี้ครับเดินเข้าใส่โอ้ยลื่นครับลื่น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 จังหวะครับตบฮุกซ้าย
โอ้โห แม่โอ้ยไปเหยียบปลายหาง โอ้โห หวดเข้าไปดอกนี้ได้น้ำได้เนื้อครับเอาละครับ โอ้แข้งไวครับทางด้านเดชฤทธิ์ขณะฮิวโก้นั้นซื้อด้วยกำปั้นนะครับเอาละครับ พยายามจะจิ้มหมัดเอาเจอศอกงัดเข้าไปโอ้ยต้อง โอ้
โอ้โห
ยโดนโอ้ย
ร่วงครับลูกนี้ครับหมัดขวาครับ
หล่นเลยครับ แม่ดักแม่นๆครับแล้ววางแข้งเข้าไปครับหล่นเลยครับฮิวโก้ โอ้โหแตกด้วยครับดั้งจมูกอ้าวแล้วครับ โอ้เลือดปรีแล้วครับอ้าวครับได้นับแล้วปลดล็อกไปแล้วครับทางด้านของเดชฤทธิ์
เอาละครับเดินลุยเข้าใส่นะครับกำปั้นมาเป็นชุดต้องระวังลูกสวนวิกเตอร์ฮิวโก้นะครับจูบปัดขวาครับ
เดชฤทธิ์ก็ปรับสไตล์นะครับมาต่อยสังเวียนนี้ครับ ปกติก็มีแข้งมีเข่าครับวันนี้เสริมหมัดนะครับ นี่ครับมาสังเวียนนี้ต้อง ดูครับออกมา 4-5 เมตรเตะขู่ไปเลยครับทางด้านเดชฤทธิ์ โอ้ย
โอ้โก้ โอ้โหรับอย่างเดียวเลยครับรับอย่างเดียวเลยครับตอนนี้เตะมันเลยครับทางด้านของเดชฤทธิ์เอาละครับขยับเข้ามาใกล้ครับวิกเตอร์ฮิวโก้ต่อยหมัดขวาครับ
อย่าเพลิน
โอ้โหหมัดขวามาแล้วครับ
มารยาทของวงการมวยไม่มีในกฎกติกานะครับข้อสุดท้าย ใครอาวุโสน้อยกว่านี่ก้มลงกราบครับให้เกียรติซึ่งกันและกันดูภาพช้าครับ
ดูครับดูการเข้าทำของเดชฤทธิ์ครับ นี่ทำเอาทางด้านของวิกเตอร์ฮิวโก้นี่ตั้งหลักไม่ได้เลยครับในช่วงแรกๆการจะเร่งเอาน็อกเหมือนกันครับ นี่ครับมีสวนนะครับวิกเตอร์ฮิวโก้ครับยังไม่ยอมแพ้ครับ ไม่มีวันถอดใจนะครับสำหรับนักมวยรายนี้ เตะคืนมาครับ นี่กะซื้อด้วยกำปั้นนะครับโดนนะครับทางด้านของเดชฤทธิ์ครับแต่ว่ายังทนได้
จับยกแล้ววางแข้งเนื้อครับ
The red corner เดชฤทธิ์สิทธิ์อาจารย์